สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตถึงวิธีการติดตั้ง Google Drive File Stream ซึ่งปัจจุบันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นชื่อว่า Google Drive for Desktop เพราะเนื่องจากว่ารวม Backup and Sync เข้ามาไว้ในแอปเดียวกัน โอเคครับ มาดูที่ตำแหน่งของการดาวน์โหลดก็ไปที่ google dot com ตามด้วยโฟลเดอร์ Drive แล้วก็ดาวน์โหลด เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วทำการคลิกเลือกที่ดาวน์โหลด Drive สำหรับ Desktop ก็ทำการเซฟไปเลยนะครับแล้วมาดูดูทางด้านมุมล่างซ้ายมือสุดนะครับ แสดงสถานะของการดาวน์โหลด Google Drive Setup เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งให้ไอคอนมันกระพริบแล้วก็จะหยุดไป ก็ถือว่าพร้อมในการติดตั้งเข้าไปแล้วก็คลิกเข้าไปเลย ตัวแรกก็คือเป็นการสร้าง shortcut ของแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่บนเดสก์ท็อปผมเลือกเอาไว้ ส่วนทางด้านล่างก็คือสร้าง shortcut ของพวก Google Document Sheet แล้วก็สไลด์ตัวที่ผมไม่ได้ใช้งานผมก็เอาออกไป ไม่อยากให้รกหน้าจอเดสก์ท็อปคลิกเลือกที่ Install จากนั้นก็ปิดซะเพราะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ทำการ sign in เข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อทำการล็อกอินเข้าไปหรือ sign in นั่นแหละครับ ก็คือ sign in with browser อของผมก็จะเป็นอีเมลของผมก็ใช้ Gmail นะครับผมก็คลิกเลือกไปเลย ก็จะมีคำอธิบายอะไรต่างๆนะครับ ว่าในการใช้งาน Google Drive for Desktop ก็อยากเข้าไปคลิกรายละเอียดก็ดูได้เลยสำหรับถัดตัวถัดมาก็คือเลือกที่ Sign in ก็แสดง Success คือเสร็จสมบูรณ์ในการติดตั้งแล้ว จากนั้นรอสักครู่จะมีไอคอนจะปรากฏอยู่ทางด้านล่างนะครับผมทางขวามือ หรือทำการ Open Preference เลยก็ได้ เพื่อการทำการตั้งค่า ก็จะมีคำแนะนำในการที่จะทัวร์ต่างๆ เพื่อเรียนรู้ของเรื่องของ Drive for Desktop ของ Google นะครับ ก็ No thanks ไม่เอาละ ทีนี้ไปที่ตัวรูปฟันเฟืองตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เราจะเห็นข้อมูลในการ setting ต่างๆนะครับ ก็มีหลักๆก็คือมีเราเลือก Drive Letter ได้ ก็คือว่าจะเอาไปไว้ที่ Drive ไหนสำหรับเครื่องของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่มันจะถูกสร้างไว้อยู่ที่ เดี๋ยวผมขอ cancel ไปก่อนเลยก็ได้ก็ได้นะฮะไปที่ Drive O นะครับ อยู่ที่ Drive O ถ้าหากเราต้องการจะเปลี่ยน Drive มันก็มาที่มุมทางด้านทางด้านล่างขวามือเพื่อจะดูไอคอน ก็มีตัว Google Drive ตัวนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกที่รูปฟันเฟืองอีกทีหนึ่งเลือก Preference ก็มาที่รูปฟันเฟืองอีกรอบหนึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนได้ต่างๆได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าหากเราไม่ต้องการใช้งานก็คือคลิกเลือกที่ disconnect account เพื่อ log out ออกไปนะครับอ่ะดันมันไป สำหรับ Google Drive ของผมจะอยู่ที่ Drive O นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะอยู่ที่ My Drive ในตำแหน่งตรงนี้เราสามารถที่จะเอาไฟล์ข้อมูลหรือไฟล์เอกสารต่างๆ มาแชร์ร่วมกันได้ อย่าง เช่นผมสร้างมีโฟลเดอร์ BillXPress Soft ซึ่งจะทำการเก็บไฟล์ข้อมูล Microsoft Access เอาไว้ หรือเราต้องการสร้างใหม่ก็คือ คลิกเมาส์ขวาตามปกตินะครับในการใช้ Windows ทั่วไปก็คือคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ New Folder ใส่อะไรไปลงไปก็ได้แล้วแต่เรานะครับผม การติดตั้ง Google Drive for Desktop ก็มีง่ายเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ